จะไปเรียนแล้วอะแก ทาลิปดีกว่า
ก็ดีนะ ปากเธอซีดมากเลยอะ ไปเรียนเถอะ แก เสื้อแกเลอะลิปอ่ะ
จริงด้วยอะแก จะทำยังไงดีอะแก
อืม ฉันมีวิธี
ที่ที่ไหน
มานี่สิเดี๋ยวจะบอก
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ นอกจากผงซักฟอกนะคะ หนึ่งในผลิตภัณฑ์นะคะ ที่คุณแม่บ้านนิยมใช้เพื่อขจัดคราบนะคะ นั่นก็คือน้ำยาขจัดคราบนั่นเองค่ะ
เพื่อนๆหลายๆคนนะคะคงเคยใช้น้ำยาซักผ้าขาวในการขจัดคราบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบอาหารคราบน้ำหมึกและสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะบรรจุในรูปของของเหลวนะคะ ซึ่งมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนั่นเองค่ะ
แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าในน้ำยาฟอกผ้าขาวนะคะ มีสารเคมีชนิดใดนะคะ ที่มีฤทธิ์ในการขจัดคราบนะคะ
ถ้าอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และเรานะคะจะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มาใช้ในการทดลองการขจัดคราบค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะมีนะคะ หนึ่ง ซอสปรุงรสค่ะ สอง น้ำหมึกค่ะ
และสามนะคะ ลิปสติกค่ะ
เราจะใช้ซอส น้ำหมึก และลิปสติกนะคะ ทาลงบนผ้าขาวชนิดเดียวกันในปริมาณที่เท่ากัน หลังจากนั้นจะเทสารขจัดคราบลงไปค่ะ
ค่ะเมื่อเราเทน้ำยาขจัดคราบนะคะ ลงครบทุกแก้วแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราทิ้งไว้ ห้า นาทีนะคะ
ค่ะเพื่อนๆสำหรับแก้วที่หนึ่งแก้วที่สามและแก้วที่ห้านะคะ เป็นน้ำยาขจัดคราบสีชมพูค่ะ ส่วนแก้วที่สองที่สี่และที่หกนะคะ เป็นน้ำยาขจัดคราบสูตรสีเหลืองค่ะ ค่ะเรามาจับเวลานะคะห้านาทีกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันเลยนะคะ สำหรับน้ำยาขจัดคราบสูตรสีชมพูนะคะ เพื่อนๆ สามารถขจัดคราบออกได้อย่างหมดจดเลยนะคะ ส่วนสูตรสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ออกเหมือนกันนะคะ ไม่หลงเหลือคราบใดๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าซอสปรุงรสเนี่ยอาจจะมีความเจือจางของสารอยู่สูงนั่นเองค่ะ ทำให้สามารถขจั ดคราบออกได้อย่างหมดจดทั้งสองสูตรเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำหมึกค่ะ แก้วนี้นะคะเป็นสารขจัดคราบนะคะ สูตรสีชมพูค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำหมึกนะคะ เจือจางออกไปเยอะมากเลยนะคะ และแก้วนี้นะคะคือสูตรขจัดคราบนะคะ เป็นสูตรสีเหลืองค่ะ ก็น้ำหมึกนะคะจางลงไปเหมือนกันค่ะ แต่ที่น้ำนะคะในแก้วนี้นะคะ กลายเป็นสีฟ้านะคะ นั่นก็เพราะว่าสูตรสีเหลืองนะคะ มีสารโซเดียมลอริอีเทอร์ซัลเฟตนะคะ และสารเอท็อกซิเลเต็ดแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ สำหรับลิปสติกนะคะ แก้วนี้นะคะ สารขจัดคราบสูตรสีชมพูนะคะ ลิปสติกออกนะคะ แต่ออกเพียงนิดเดียวนะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะ สารขจัดคราบนะคะ เป็นสูตรสีเหลืองนะคะ ลิปสติกไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากในลิปสติกนะคะ มีสารปิโตรเลียมเจลลี่นะคะ สารไซลีนโทลูอีนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ และดูดซับลิปสติกนะคะทำให้ขจัดคราบยากค่ะ
ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับโครงสร้างทางเคมี และกลไกการขจัดคราบนะคะ โซเดียมไฮโปคลอไรด์เป็นสารออกซิแดนต์ที่มีความรุนแรงมากๆ โซเดียมไฮโปคลอไรด์จะมีโครงสร้างทางเคมีคือ เอ็น เอ โอ ซี แอล ซึ่งในน้ำยาซักผ้าขาว โซเดียมไฮโปคลอไรด์จะแตกตัวออกเป็นโซเดียมไอออน และไฮโปคลอไรด์ ซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปเป็นเกลือนะคะ ก็คือโซเดียมไฮโปรออกไซด์และกรดไฮโปคลอรัสนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิดการปลดปล่อย active oxygen นะคะเพื่อนๆ ที่เป็นตัวกลางในการฟอกขาวให้กับเสื้อผ้าของเรานั่นเองค่ะ เมื่อน้ำยาขจัดคราบได้สัมผัสกับคราบสกปรกแล้ว จึงเกิดปฏิกิริยาดังกล่าวขึ้น ทำให้คราบสกปรกนั้นหลุดออกไปไม่มากก็น้อย ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นและปริมาณของสารเคมี รวมถึงปริมาณและความกว้างของคราบสะสมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกับการทดลองกันไหมเอ่ย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ